โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ตั้งอยู่ในตำบลหนองสูงเหนือ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ใครๆที่เข้ามาโรงเรียนของเรา ก็ต่างชื่นชมว่าสวย สะอาดและน่าอยู่
ถ้าถามว่าโรงเรียนเรามีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษายังไง มา เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยละกัน อันดับแรกก็คงจะเป็นสิ่งแวดล้อมภายในห้องเรียนก่อนเลย เพราะเชื่อว่าถ้าห้องเรียนสะอาดสิ่งแวดล้อมดี ก็จะทำให้เราอยากเรียนมากขึ้น ดังนั้นมาเริ่มต้นง่ายๆ จากการจัดเวรทำความสะอาดในห้องเรียนก่อน หน้าที่หลักๆก็คือ ปัดกวาดเช็ดถู จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ปิดน้ำ ปิดไฟ ปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้ รวมถึงขยะที่เกิดขึ้นในห้องเรียน จะเป็นขยะที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมการเรียนรู้ และโรงเรียนของเรายังคำนึงถึงความปลอดภัยในห้องเรียน โดยมีการกำหนดข้อควรปฏิบัติภายในห้องเรียน เช่น รักษาความสะอาด ไม่รับประทานอาหารในห้องเรียน จึงทำให้ไม่เกิดขยะในห้องเรียน เมื่อมีการทำกิจกรรมการทดลองทางวิทยาศาสตร์ จะมีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยให้นักเรียนทุกคน นอกจากนี้เรายังมีการจัดตั้งสารวัตรพลังงานนักเรียน เพื่อคอยตรวจเช็คความเรียบร้อยภายในห้องเรียน และห้องต่างๆ ภายในโรงเรียน แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เทอมละ 2 ครั้ง เพื่อทำความสะอาดทั่วโรงเรียน เช่น การเช็ดกระจก ทำความสะอาดพัดลม กวาดถูพื้น เป็นการพัฒนาทัศนียภาพภายในโรงเรียนให้น่าอยู่มากขึ้น และยังช่วยเสริมสร้างความรับผิดชอบในการดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ประหยัดทรัพยากร ลดความสกปรกในสถานที่ สร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์ของนักเรียนได้อีกด้วย
สำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อมภายนอกห้องเรียน โรงเรียนของเรามีการกำหนดเขตพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียนแต่ละห้อง โดยมีคุณครูที่ปรึกษาเป็นผู้กำกับดูแลความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในทุกๆวันพุธ จะมีการลงพื้นที่ของแต่ละกิจกรรม เพื่อทำความสะอาดบริเวณรอบๆโรงเรียน กิจกรรมไหนทำอะไรบ้าง เราไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็มีผู้เป็นประโยชน์ก็จะแบ่งหน้าที่กันเป็นชั้นปีค่ะปี1ปี2ปี3รับผิดชอบจุดนี้จุดนี้จุดนี้ค่ะ กวาดถนน กวาดใบไม้กำจัดวัชพืชรดน้ำต้นไม้บลาบลาเยอะแยะมากเลย
กิจกรรมนี้ ได้ถางป่าได้ ตัดกิ่งไม้แล้วก็ทำความสะอาดโรงเรียนครับ
ก็พัฒนาพื้นที่ครับ แล้วก็ได้ถางป่าด้วยครับ
ได้พัฒนาพื้นที่แล้วก็เก็บขยะกวาดถนนกับเพื่อนๆค่ะ
การจัดการขยะภายในโรงเรียน โรงเรียนของเรามีถังขยะแยกประเภทเพื่อความสะดวกต่อการนำไปรีไซเคิล สำหรับขวดน้ำพลาสติก มีการรวบรวมเป็นกลุ่มสี เพื่อนำไปขาย และได้ที่ได้นำไปสนับสนุนกิจกรรมกีฬาสีต่อไป และในโรงอาหารของโรงเรียนจะไม่มีขยะพลาสติก เนื่องจากโรงเรียนของเรามีการรณรงค์ให้งดใช้ถุงพลาสติก โดยหันมาใช้ภาชนะใส่อาหารแทนการใช้ถุงพลาสติก ในส่วนของเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน นักเรียนจะแยกเศษอาหารก่อนทิ้ง เศษอาหารที่ได้จากโรงอาหาร เราจะนำมารวมกันเพื่อทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร และนำปุ๋ยหมักที่ได้ไปรดพืชผักสวนครัวที่ปลูกในโรงเรียน เศษใบไม้ตามจุดต่างๆ เราจะนำมารวมกัน เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ เพื่อใช้เป็นส่วนผสมของดินปลูกตาใบหม่อน แล้วจัดจำหน่ายให้กับบุคคลที่สนใจ มีการจัดประกวดชุดรีไซเคิลและการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้ ให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพื่อนำทรัพยากรที่มีอยู่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ในการจัดการเรียนรู้ มีการบูรณาการหลัก 3R มาใช้ในห้องเรียน โดยนำขยะกลับมาใช้ซ้ำ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนได้รู้จักการ reuse นอกจากการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมอบรมการปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้นักเรียนตระหนักรู้ถึงการดูแลสิ่งแวดล้อม ความเข้าใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งยังมีการอบรมให้ความรู้ด้านความปลอดภัยแก่นักเรียน เช่น กิจกรรมอบรม Thailand Go Green กิจกรรมอบรม 3 ป อบรมความปลอดภัยในสถานศึกษา และการปฐมพยาบาลเป็นต้น จากการดำเนินงานบริหารจัดการสภาพแวดล้อมในโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ส่งผลให้โรงเรียนมีบรรยากาศที่ดี มีความร่มรื่นสวยงาม นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี สถานศึกษามีความปลอดภัยจากมลภาวะต่างๆ เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ศึกษาดี มีวินัย พลานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลชุมชน